สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฉันจะสอนทุกคนสร้างโจรสลัดหมวกฟางในมินิเวิลด์ทุกคนอยากเรียนไหม คุณรู้สึกคุ้นเคยหรือไม่เมื่อคุณได้ยินชื่อนี้ ฉันจะเริ่มสร้างค่ะ มันดูเหมือนจริงหรือไม่ ถ้าคุณอยากเรียนมากขึ้น ติดตามช่องของดิฉัน ฉันจะสอนคุณ